ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ หรือครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาวสุภาพรคุ้มทัพ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดโคกขาม หมู่ที่สอง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต รับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดโคกขามหมู่ที่สอง กระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง รวมอายุราชการ หก ปี งานที่ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นเด็กเล็กปีที่หนึ่ง ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัย แบ่งออกเป็น หก กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการศึกษา ยี่สิบห้า ชั่วโมง ต่อหนึ่งสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เกี่ยวกับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและยึดปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วง ตรงตามวัตถุประสงค์ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอยู่เสมอ การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสำเร็จของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุข สิ่งเสพติด มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ มีการจัดทำระบบการออม ปลูกฝัง และส่งเสริมความมีวินัยในการออม แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาพัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ อย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า สร้างสรรค์ นวัตกรรมในการพัฒนางาน ในหน้าที่อยู่เสมอ และมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ แก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณในวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตสาธารณะ และมุ่งมั่นผลประโยชน์ต่อส่วนรวม คุณภาพการปฏิบัติงาน การมุ่งผลสำเร็จ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา จัดให้มีการวิเคราะห์หลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรใช้เองในสถานศึกษา เพื่อทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นต้นแบบให้กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่น จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาการเด็กทั้งสี่ด้าน เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การบริการที่ดี ข้าพเจ้าดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนต่อไป การพัฒนาตนเองที่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่ได้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนร่วมงานที่ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ครู มีการจัดการเรียนการสอน และได้รับการประเมินภายนอกสถานศึกษา โดยประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพทางการศึกษาขององค์กรมหาชน สมศ โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดีขึ้นเพื่อชาติต่อไป ขอขอบคุณค่ะ